สำหรับลูกค้าธนาคารกสิกรไทยที่ใช้แอปพลิเคชัน KPlus และหากคุณต้องการเพิ่มบัญชีเข้าไปในแอปจะทำอย่างไร วันนี้ BY Station มาเล่าให้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับลูกค้าธนาคารกสิกรไทยนะคะ ที่อาจจะมีการเปิดบัญชีเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่มีบัญชีแล้วเนี่ยและคุณต้องการที่จะเพิ่มบัญชีนั้นนะคะ เข้าไปในแอปพลิเคชัน Kplus เพื่อให้เห็นบัญชีเล่มอื่น ๆ ของเราด้วยเนี่ยมีวิธีการเพิ่มง่าย ๆ ดังนี้เลยค่ะ สำหรับอันดับแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Kplus หลังจากนั้นเข้าไปที่เมนูตั้งค่า หลังจากนั้นเลือกไปที่เมนูตั้งค่าบัญชีและบัตร หลังจากนั้นค่ะ กดเครื่องหมายบวก และสามารถระบุเลขที่บัญชีที่ตัวเองต้องการเพิ่มเข้าไปในแอป Kplus ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเพิ่มบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน Kplus ค่ะสำหรับวันนี้ BY Station ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ